สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับเดี๋ยว part นี้นะครับใครที่มือถือปุ่ม home เสียนะครับ ปุ่มย้อนกลับเสียมันกดไม่ได้นะครับ มันกดยังไงก็กดไม่ได้เลยเนี่ยแต่ว่าเรายังไม่อยากจะเอาไปซ่อมนะครับไม่มีเวลาเอาไปซ่อมเราสามารถใช้ application ในการช่วยทำงานให้มันแก้ขัดได้หรือว่าจะใช้ต่อไปเลยก็ได้นะครับ application นะครับแต่ละ application แนะนำให้โหลดใน Play Store นะครับเพราะว่าหลายๆคนที่โหลดนอก Play Store เนี่ยมันมันอาจจะดึงข้อมูลหรือดูดข้อมูลเราไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำแอปนะครับสำหรับใครที่กดปุ่มย้อนกลับไม่ได้ปุ่ม home เสียนะฮะสำหรับมือถือ Samsung เนี่ยนะครับโดยเฉพาะ Samsung เนี่ยถ้าใช้เป็นนานๆนะปุ่ม home อ่ะมันเป็นปุ่มที่เขาเรียกอะไรอ่ะสำหรับราคาที่มันกลางอ่าล่างๆหน่อยอ่ะนะครับปุ่ม home มันจะเป็นปุ่มที่มันยังเป็นปุ่มกดอยู่มันไม่เป็น touch screen นะครับหรือว่าถ้ามันเป็น touch screen นะว่าแต่ว่ามันมันกดไม่กดไม่ไปหรือกดย้อนกลับไม่ได้เนี่ยควรจะแก้ไขยังไงนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะฮะให้เราเข้าไปที่ Play Store นะฮะ <laughs> เราต้องไปให้ซอฟต์แวร์ เราต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการเป็นตัวช่วยนะครับอ่าก็ให้เราพิมพ์ว่าปุ่มปุ่มย้อนกลับนะครับ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือตัวที่อยู่ด้านบนสุดที่เป็นลูกกลมๆนะฮะใครที่คุ้นชิน <laughs> หรือเคยใช้ iPhone นะครับ แนะนำแอปนี้นะฮะแต่ว่าถ้ามันเป็น Classic Original เนี่ย <laughs> ผมแนะนำให้ใช้แอปนี้นะ ถ้าเป็น Android นะครับ มันจะได้เหมือนหน้าหน้าตานะฮะ มันจะได้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะคนแก่นะครับ ที่บ้านส่วนมากจะเป็นคนแก่เนาะที่ใช้ มันจะได้แบบ เออ มันเป็นเมนูนี้ มัน มันอยู่แถวๆนี้อะไรประมาณนั้น มันคุ้น มันคุ้น มันเคยชินนะครับ แล้วเรากดติดตั้งไปครับ รอแป๊บหนึ่งนะ ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะครับอ่ะหลังจากนั้นก็ให้เรากดเปิดครับผม go to setting นะฮะ ให้เราเลือกไปเลยนะครับ มันจะพาทุกคนไปตั้งค่านะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมาย กด จากนั้นก็เลื่อนลงมาในแถบด้านล่างครับ อ่ะ สุดท้ายเลยนะครับ ตัวนี้ฮะ มันจะปิดอยู่ให้ควรกดเปิด อ่า ก็จะถามว่าอนุญาตให้ควบคุมอุปกรณ์อย่างเต็มที่ฮะ ให้ตกลงนะครับ อ่า สังเกตไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็จะมีปุ่ม อ่า ย้อนกลับปุ่ม Home แล้วก็ปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นมันก็จะให้เราเนี่ย setting นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ อ่า setting ตัวไหนบ้างนะครับ แนะนำเลยก็คงจะเป็นตัวข้างบนนะครับ ตัวนี้ฮะ ให้เราปรับใหญ่สุดไปเลยนะครับสำหรับใครที่มีคนแก่อยู่ในบ้านนะครับ เป็นโทรศัพท์ของคนแก่ให้ใช้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ อ่า <laughs> โอเคไหมนะครับ จากนั้นเรามาเลือกที่สีนะครับ อยากให้เป็นสีชมพู สีส้ม สีแดง สีเขียวนะฮะ สีถามคนแก่ว่าสีไหนมันชัด สีไหนมันแจ่ม <laughs> เราก็เลือกสีนั้นไปเลยนะครับ สำหรับชาวบ้านก็ต้องชมพูนะฮะ กด อ่า มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ของฟรีนะ ของฟรี <laughs> ดูของเขาหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็จะเลือก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ รูปแบบนะครับ ของ ของปุ่ม อ่า ของฟรีก็ต้องใช้ ใช้ได้แค่เนี้ย ได้ <laughs> แค่สามอันนะฮะ ก็เลือกเอานะครับ จะเอาอันไหน อันนี้เนาะ โอเคนะครับ กด โอเค แค่นี้เองนะครับ เราก็กด back กลับ อ่า นะครับ ปุ่ม Home ก็จะอยู่ตรงหน้าของทุกคนเลย ใหญ่ไหม ใหญ่กว่าอันเดิมมาก บอกเลยว่าถูกใจคนแก่มากนะครับ ในกรณีที่ เฮ้ย มันมีอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ เราสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ปุ่ม Home ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครที่ใช้ไปนานๆนะครับ ด้วยความที่มันเป็นซอฟต์แวร์เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวของ อ่า ปุ่มของมือถือที่เขาให้มานะครับ อันนี้ก็ แต่ว่ามันสามารถใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ใครที่ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะนะครับ เอาไปซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็แนะนำให้กดยกเลิกหรือลบการติดตั้งไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการถอนการติดตั้งว่าควรจะทำยังไง มันเป็นวิธีที่ถูกนะนะฮะ ให้เราเข้ามาที่ตัวแอปนะครับ ให้เราจิ้มไปที่ ตัวแอปนะครับ นี่คือวิธีการถอนการติดตั้งแอปอย่างถูกต้องนะครับ ให้เราเข้าไปที่ข้อมูลแอป ต้องลบแอปตัวนี้ทิ้งนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวแอปมันทำงานสับสนนะครับ กดไปที่การใช้เนื้อหาข้อมูล กดล้างข้อมูลครับ ไปเร็วๆเนาะ พอบังคับหยุดนะฮะ แล้วก็กดลบ ก็ท้ายคลิปก็บอกเทคนิคเล็กน้อยๆให้นะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไป <laughs> สำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ